โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
ปฏิคัน
ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดาและบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวค่อยประเคนเดี๋ยวตอนนี้กำลังจิตของเรากำลัง อิ่มเอมอยู่กับสิ่งที่เป็นบุญเป็นมงคล เมื่อเราทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลแล้ว เนื่องในโอกาส พิเศษนี้เราก็ จะได้นำถวายเป็นพระราชกุศลและแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนที่จะเปิดรับพร ตั้งใจว่าตามอิทังโน
อิทังโน
ปุญญาภาคัง
ปุญญาภาคัง
ราชาทีนันเจวะ
ราชา ทีนันเจวะ
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
มาตาปิโต
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานันจา
ยาตกานันจา
เทวตานันจา
เทวตานันจา
เปตานันจา
เปตานันจา
สัพพสัตตานันจา
สัพพสัตตานันจา
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลเดชมหาราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ และสมเด็จพระสังฆราช ขอทุกพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยาธิแผ้วพาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เพื่อทรงเป็นหลักชัย ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบนานเท่านานเทอญ และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแผ่ส่วนบุญกุศลนี้ ให้แก่ปิยชน คนอันเป็นที่รักทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ ลูกหลานญาติมิตร ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกศาสนาทุกภาษา ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก ขอจงเป็นผู้มีส่วน ในกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้แผ่ไปแล้วนี้ ท่านที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ตั้งใจ รับพร กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถา มณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระ ด้วยกุศลเจตนาและกุศลกรรมที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำอยู่ณเวลาวันนี้ขอจงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำให้เราท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพกายสุขภาพใจมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความเจริญงอกงามทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางโลกขอให้เราเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสรรเสริญสุขคิดหวังสิ่งใดกระทำสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ในทางธรรมขอให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่จะศึกษาและปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนเป็นเหตุปัจจัยให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์โดยเร็วพลันในปัจจุบันชาติหากไม่สามารถก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาทุกภพทุกชาติไปตราบจนจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ